สวัสดีครับ คุณผู้ชม HeadlightMag ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมคิวยุทธพิชัย ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้กันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะในกลุ่มของรถยนต์ MPV หรือ รถตู้นะครับที่ ค่ายจีนเนี่ยก็ต่างทยอยมาเปิดตัวในบ้านเรานะครับ เปิดประเดิมมาตั้งแต่ MG Maxus 9 นะครับแล้วก็มาถึงคิวของ Zeekr 009 แล้วก็ล่าสุดนะครับ นี่คือ Denza D9 หลายคนสงสัยว่า Denza คืออะไร Denza เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์รถยนต์หรูที่อยู่ภายใต้เครือ BYD นะซึ่งก็วางตำแหน่ง position การตลาดเนี่ยให้มีความ Premium ให้มีความหรูกว่านิดนึงนะครับซึ่งหนึ่งในรถยนต์ภายใต้แบรนด์นี้เนี่ยก็คือรถตู้คันนี้นี่เอง โดยในก่อนหน้านี้นะเราก็เคยพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปชมรอบคันรวมถึงไปทดลองขับกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเป็นการทดลองขับในสนาม เพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ตรงกับการใช้งานจริงบนถนนประเทศไทย เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับในเมื่อ BYD เนี่ยเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะสำหรับ Denza D9 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วราคาเนี่ยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 1,999,900 บาท แล้วก็มาจบที่รุ่นท็อปนะครับ 2,699,900 บาท มาดูกันว่านะความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยคืออะไร เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ diff กันอยู่พอสมควรนะครับ รวมถึง feeling ของการขับขี่รวมถึงการเป็นผู้นั่งโดยสารด้านหลังเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับ ไป ก้าวขึ้นมานะครับที่ห้องโดยสารด้านหน้ามี step ให้นะ แต่ว่าพื้นเนี่ยก็ถือว่าสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีมือจับเหนือช่องเข้าออกตรงนี้มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเอี้ยวตัวกันนิดนึงนะครับสำหรับคนขับ สำหรับเส้นทางที่เราจะใช้ทดสอบนะทดลองขับทดลองนั่งโดยสารกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นทาง กรุงเทพอยุธยา แน่นอนว่าพอเป็น รถตู้เน้นนั่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้โดยสารเยอะนิดนึงนะมีพี่แชมป์โปรดิวเซอร์ของเรานะครับ แล้วก็ทางด้านหลังมี
สวัสดีครับ
พี่บอลครับ แล้วก็พี่จอนจากไรบัสเตอร์นะครับ นี่จริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพี่บอลเนี่ยผมเคยเห็นในคลิปนะคลิปอะไรนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเวลไฟโฉมที่แล้ว
เอาผ่าเปล่า
อ๋อ น่าจะเอาผาดเอาฝาดใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปทดลองขับกันอย่างที่บอกว่าความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้เนี่ยนอกเหนือจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีความแตกต่างกัน ก็จะมีในเรื่องของช่วงล่างสำหรับช่วงล่างรุ่น Performance All Wheel Drive เนี่ยก็เป็นโช้คอัพที่เรียกว่าเป็นไดซัต ซึ่งก็จะมีการปรับนะความหนืดด้วยระบบไฟฟ้านะส่วนสปริงเนี่ยก็ยังคงเป็นสปริงเหล็กเหมือนเดิมยังไม่ใช่ถุงลมนะครับเหมือนคู่แข่งรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Zeekr 009 หรือแม้กระทั่ง XPeng X9 นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้อุปกรณ์ภายในที่มีมาให้เฉพาะรุ่น Performance All Wheel Drive เท่านั้นเนี่ยก็จะมี เบาะนั่งที่เป็นแบบหุ้มด้วยหนัง Nappa นะครับรุ่น Premium เนี่ยจะเป็นหนังธรรมดา แล้วก็เบาะนั่งคู่หน้ารวมถึงเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยจะมี Memory Seat มาให้ฝั่งละ 2 ตำแหน่งนะครับแล้วก็นี่มีออปชันที่เรียกว่า <laughs> Streaming Mirror Switch นะครับแหมชื่อเท่จัง จริงก็คือการฉายภาพจากกล้องที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยเอามาไว้ที่กระจกมองหลังอันนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีให้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ถ้ามาดูกันที่แผงแดชบอร์ดด้านหน้าด้านในสุดก็จะเป็นที่อยู่ของหน้าจอแสดงข้อมูลบนกระจกบังลมหน้า Head Up Display ขนาด 12 นิ้วนะมีมาให้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกบ้างล่ะระบบความปลอดภัย FCTA FCTB นะครับระบบช่วยเตือนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีรถแล่นตัดผ่านด้านหน้าก็มีมาให้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น ก็มีความแตกต่างกันประมาณนี้นะสำหรับรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นท็อปคือเรียกง่ายๆ ก็คือมองจากภายนอกเนี่ยเราจะแทบแยกไม่ออกเลยว่าคันไหนคือรุ่น2ล้านคันไหนคือรุ่น2ล้าน7ยกเว้นไปดูที่แบตช์ทางด้านหลัง ซึ่งในรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ All Wheel Drive ติดตั้งมาให้ เอาละทีนี้เดี๋ยวไปดูการทดลองขับกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเรามาเริ่มจากมุมมองของ โชเฟอร์กันก่อนนะครับ มันก็กว้างตามสไตล์รถนะ วงเลี้ยวคันนี้จะอยู่ที่ 5.95 เมตรนะครับ ก็ถือว่าเทียบกันกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่างพวก Alphard Vellfire ก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่า ถ้าเอาไปเทียบกับ XPeng X9 ซึ่งรายนั้นเนี่ยเขามีระบบเลี้ยว4ล้อ คันนี้ก็จะกว้างกว่านะครับ การขับในเมืองก็อาจจะทำให้ต้องเผื่อระยะกันนิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่ เกินความคาดหมายสำหรับคนที่ขับรถ MPV คันใหญ่แบบนี้นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการเดินทางออกจากตัวเมืองกรุงเทพแหมตัวเมืองกรุงเทพนะมาที่จังหวัดอยุธยาก็ สำหรับการขับขี่ของ Denza D9 เนี่ยก็จะมาในแนวของสายนุ่ม เป็นผู้บริหารสายนุ่ม นะอยากต้องการที่จะได้รถ MPV รถตู้เอาไว้ขับเอง พาลูกไปโรงเรียนนะครับ หรือว่าไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ ผมว่าก็ดูเหมาะดี สิ่งที่ชอบสำหรับ Denza D9 เนี่ยประการแรกคือขุมพลัง แน่นอนว่าคันที่เราขับอยู่เนี่ยเป็น Performance All Wheel Drive มอเตอร์ 2 ตัวกำลังสูงสุดเนี่ยก็ทะลุไปถึง 370 กว่าๆแรงม้า เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเร่งทั้งการออกตัวหรือว่าการเร่งแซงต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามัน ให้ feel แบบดูเหมือนเราไม่ได้ขับรถใหญ่อะนะอัตราเร่ง0ถึง100ที่เขาเคลมจากโรงงาน 6.9 วินะครับ นั่งจริงนะผู้โดยสาร 4 คนมีสัมภาระนิดหน่อยเนี่ยอาจจะ drop ลงไปเหลือสักประมาณ 7 วิปลายๆหรือ 8 วิต้น แต่ผมว่ามันก็ยังเป็นตัวเลขในระดับที่มันทำให้การขับเนี่ยมันก็ยังดูกระฉับกระเฉงอยู่นะครับอย่างตอนนี้สมมติเราลดความเร็วลงมาเหลือสักประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเหลือสัก 90 ก็ได้เราจะเร่งแซงนะครับปุ๊บ 120 เนี่ยก็เวลาไม่กี่วิ เพราะฉะนั้นผมว่าอัตราเร่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าห่วงสำหรับรถตู้ขุมพลังไฟฟ้า แรงม้าเยอะแรงบิดมหาศาลแบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนต่อมาที่เราจะต้องมาพูดกันนะซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันสำหรับรถสไตล์นี้ก็คือเรื่องของการขับขี่ทั้งในแง่ของพวงมาลัยเอ่ยนะแล้วก็ช่วงล่างนะครับ ทั้งสองอย่างของรถคันนี้เนี่ยมันถูกเซตมาใน แบบที่ตัวรถมันควรจะเป็นนะครับพวงมาลัยมีน้ำหนัก นะช่วงถือตรงเนี่ยค่อนข้างแน่นนิ่งนะครับขับ cruising เดินทางไกลประมาณสักความเร็ว 110 120 เดี๋ยวผมว่าแทบไม่ต้อง concentrate กับพวงมาลัยเท่าไหร่เลยนะมันก็จะล็อกไปตรงๆ นิ่งๆของมันนะครับ แล้วก็การตอบสนองนะก็จะมีความค่อยเป็นค่อยไป สมมติว่าเรา input พวงมาลัยเข้าไปนะครับสักนิดนึงเนี่ยตัวรถมันจะมีอาการหน่วงนิดนึง มันจะหน้ารถเนี่ยมันจะไม่ได้ไวไปตามพวงมาลัยมากนัก ซึ่งผมว่ามันก็เป็นพวงมาลัยที่ดูเหมาะกับสไตล์รถนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะในจังหวะที่เราวิ่งในเมืองด้วยความเร็วต่ำๆเนี่ยมันก็ยังให้ความรู้สึกว่าคล่องตัวมีความกระชับอยู่ประมาณหนึ่งนะไม่ได้เป็นพวงมาลัยที่แบบโหยืดยานเลี้ยวเข้าซอยนะครับหรือว่าลัดเลาะไปตามการจราจรในเมืองเนี่ยต้องหมุนพวงมาลัยกันเยอะแยะมากมายก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ส่วนต่อมาที่จะพูดถึงก็คือช่วงล่างนะช่วงล่างอย่างที่บอกไปว่าคันนี้เนี่ยเป็นช่วงล่างที่ เรียกง่ายก็คือเป็นโช้คไฟฟ้าแล้วกันนะปรับความหนืดได้ด้วยไฟฟ้า มีบางจังหวะที่ปรับนะให้อัตโนมัติ แล้วก็มีบางจังหวะที่เราจะสามารถเลือกโหมดการขับขี่เพื่อให้ตัวโช้คอัพเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ด้วยนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยอาจจะมีความ ผิดปกตินิดนึงมีความแบบประหลาดประหลาดนิดนึงเพราะว่าพอเราต้องการที่จะ ปรับจากโหมด Standard มาสปอร์ตหรือไปโหมด Eco คือ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขอติดไว้นิดนึงขอติดไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปถึงจุดสลับรถแล้วไปลองรถอีกคันนึงเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าคันนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าช่วงล่างในโหมด standard เนี่ยก็มาในสไตล์แบบโหนุ่ม นุ่มแบบนุ่มย้วยเลยนะคือนุ่มทั้งจากตัวสปริงโช้คอัพรวมไปถึงนุ่มทั้งจากตัวยางที่ค่อนข้างหนานะครับเพราะว่าล้อที่ให้มาทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็เป็นล้อขอบ 18 แล้วก็โอ้ยางแก้มหนาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นการขับขี่เนี่ยมันก็จะแบบ คือนุ่มไปเลยอะ่ะคือถ้าเป็นสายนุ่มเนี่ยรักเลยนะแต่ว่าถ้าคุณเป็นที่เกิดอาการ motion sickness ได้ง่ายเนี่ยนะครับต่อให้จะเป็นคนนั่งหรือคนขับเนี่ยก็อาจจะต้อง ไปลองกันดูสักหน่อยก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะเพราะว่าอย่างตอนที่ผมขับเองเนี่ยเป็นคนขับนะครับความเร็วที่ผมว่าเหมาะสำหรับรถคันนี้นะที่จะขับไปแบบมีความสุขเนี่ยผมว่ามันจะอยู่ประมาณแบบ100บวกลบอ่ะ คือไม่ควรเกินแบบ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าความเร็วหลังจากนั้นไปอ่ะช่วงล่างตัวรถมันก็จะแบบโอ้โหยวบย้วยไปตามพื้นถนนที่มันไม่เรียบนะครับแม้ว่าเส้นทางที่เราวิ่งมาเนี่ยจะเป็นเส้นมอเตอร์เวย์ซึ่งผมว่ามันก็ค่อนข้างเรียบ เมื่อเปรียบเทียบกับเส้นอื่นๆในเมืองไทยแต่ว่ามันก็จะยังมีอาการแบบเด้งไปเด้งมาตามลอนคลื่นถนนอยู่พอสมควรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันกับคู่แข่งอย่าง MG Maxus 9 ผมว่ารายนั้นเนี่ยจะมีความ firm กว่าทั้งตัว setup ของสปริงโช้คอัพรวมถึงตัวยางที่บางกว่านะรวมถึงถ้าเปรียบเทียบกันกับเจ้าตลาดที่อยู่มา อย่างยาวนานอย่าง Alphard เนี่ยนะครับคันนี้เนี่ยบางคนบอกว่าโอ้เป็น Alphard Killer เป็น Lexus LM Killer เป็นได้ไหมผมบอกเลยว่าถ้าในแง่ของช่วงล่างเนี่ยผมว่า ยังฆ่าไม่ลงนะเพราะว่า Alphard เนี่ยนะครับคือมันก็เป็นรถนุ่มนะแต่ว่าพอในแง่ของการขับขี่เองเนี่ยมันเป็นนุ่มที่แบบถ้าเรามองตัวรถจากระนาบแบบหน้าหลังเนี่ย Alphard มันจะมีความแบบ นุ่มขึ้นลงแบบนี้ มีความแบบนุ่มขึ้นลง แบบนี้แต่ Denza D9 เนี่ย มันจะไม่ใช่แบบนั้นไออาการนุ่มไออาการย้วยไออาการให้ตัวช่วงล่างของมันเนี่ยมันจะมาในลักษณะแบบ มีความให้ตัวทั้งในแง่ของระนาบหน้าหลังแล้วก็ซ้ายขวาคือถ้าสังเกตมือผมนะมันจะอยู่อย่างเงี้ย เฟอเฟอ เฟอเฟอมันเหมือนกับเราขับเรืออยู่ในช่วงที่วันมรสุมเข้าอ่ะ มันจะให้ความรู้สึกแบบนั้นแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ความเร็วเดินทางไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยโอ้โหมันนุ่ม นะฮะซับแรงสะเทือนดีมากนะครับรอยต่อถนนเนี่ยรู้สึกบ้างนะจะบอกว่าไม่รู้สึกเลยเนี่ยผมว่าอันนี้โกหกแล้วมันจะมีให้เราสัมผัสได้บ้างแต่ว่ามันจะแบบโหนุ่มนุ่มละมุนนะครับแต่ว่ามันก็จะยังไม่ถึงขั้นแบบ วิ่งอยู่บนพรมเหมือนโรลส์รอยเพราะว่า ความนุ่มเนี่ยโอเคละมันมีแต่ว่าในเรื่องของเสียงรบกวนที่มาจากด้านล่างของตัวรถเอยหรือว่าที่แผดเข้ามาตามกรอบกระจกหน้าต่างกรอบประตูต่างๆรวมถึงเสียงลมที่เข้ามาปะทะกับกระจกบังลมหน้าอันใหญ่โตมโหฬารเนี่ยมันก็ยังมีให้เราได้ยินอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับนะโดยรวมผมว่าก็เป็น รถ MPV รถตู้นะที่ทำมาตอบโจทย์กลุ่มตลาดได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอย่าไปหวังความซิ่งความสปอร์ตหรือว่าอย่าไปหวังว่าขับบูแล้วมันจะมันเพราะว่า รถมันไม่ได้ถูกทำมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ขับในสไตล์แบบนั้น อัตราเร่ง0ถึง100นะครับ3 2 1ไป แม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถปรับโหมดการขับขี่เพื่อที่จะดูการตอบสนองของตัวช่วงล่างได้แต่นะหลังจากที่เรา test อัตราเร่ง0ถึง100มาประมาณ4รอบติดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสัมผัสได้ว่า ไอระบบช่วงล่างที่เป็นโช้คอัพแบบไฟฟ้าเนี่ย มันเหมือนพยายามจะ หนืดขึ้นนิดนึงนะพอหนืดขึ้นนิดนึงเนี่ยก็สัมผัสได้เลยว่าการโยนตัวในจังหวะจ้ำคอสะพานหรือไปเจอลอนขึ้นถนนเนี่ยมันน้อยลงนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับที่เขาได้ให้ข้อมูลกับ ผู้สื่อข่าวกับสื่อในตอนแรกนะครับว่าไอตัวช่วงล่างเนี่ยมันจะมีการปรับนะความหนืดมีปรับวาล์ว solenoid อัตโนมัติในจังหวะออกตัวด้วยเพื่อที่จะลดอาการ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยยกตัวนะครับแล้วก็เป็นการเหมือนกับว่าปรับแรงบิดนะของล้อคู่หน้าแล้วก็ล้อคู่หลังเนี่ยให้มันมีความสมดุลกันนะเพื่อสร้าง balance ของตัวรถในจังหวะออกตัวเพราะว่าคันนี้เนี่ยแรงม้าแรงบิดค่อนข้างเยอะนะก็ถือว่าเป็นความชาญฉลาดหนึ่งแล้วกันละของตัวช่วงล่างที่ให้มาในรุ่น Performance All Wheel Drive นะครับเนี่ยอย่างตอนนี้นะครับเราวิ่งกันไปเรื่อยๆที่ความเร็วประมาณ 90 แล้วก็เปิดเบาะระบายอากาศเปิดเบาะนวด นะแล้วก็ ค่อยๆ ขับไปเรื่อยๆเนี่ยคือจุดที่แบบ พอดีมากสำหรับรถคันนี้นะครับ โดยรวมในแง่ของช่วงล่างเนี่ยผมว่าถ้าแก้อาการให้ตัวของช่วงล่างในระนาบซ้ายขวาได้ให้ firm ขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยผมว่าโอเคจบเลยนะครับส่วนที่จะต้องมาดูกันต่อไปก็คือว่า แล้วถ้าเป็นมุมมองของผู้โดยสารคนนั่งด้านหลังล่ะอันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันในช่วงสลับรถ เอาละครับขับรุ่น Performance All Wheel Drive ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะไปลองนั่งหลัง เปลี่ยนคันมาลองขับรุ่น Premium กันสักนิดหนึ่งนะรุ่นนี้เนี่ยก็อุปกรณ์หายไปบางอย่างอย่างที่ได้แจ้งไปครับแล้วก็ มอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ยเหลือตัวเดียวที่ล้อคู่หน้านะ318 แรงม้านะครับแบตเตอรี่ต่างๆเท่ากัน
อัตราเร่งรุ่น Premium นะครับ 3 2 1 ไป ช้านิดนึงช่วงออกตัวแต่พอลอยลำไปแล้วก็ ไม่แย่นะ
ความแตกต่างในแง่ของการขับขี่นะสำหรับผมแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของอัตราเร่งนะครับแน่นอนว่าแรงม้าลดลงจากตัว performance ประมาณสัก 60 แรงม้านะครับแรงบิดก็ลดลงเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าความกระฉับกระเฉงในจังหวะออกตัวเนี่ยก็จะลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะพอลอยลำไปแล้วเนี่ยนะครับอยากจะเร่งความเร็วขึ้นไปอยากจะเร่งแซงผมว่าอัตราเร่งเนี่ยไม่ได้หนีกันมาก นะครับ ในโหมด normal เนี่ยผมว่าเร่งแซงถ้าเป็นรุ่น Premium เนี่ยผมจับเวลาคร่าวๆเนี่ยอาจจะดูช้ากว่ากันประมาณสัก 1 วินาทีไม่เกิน 1.5 วินาทีประมาณนี้นะยังคงเป็น MPV ขุมพลังไฟฟ้าที่ ไว้ใจได้ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับในแง่ของการใช้งานโดยทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่ไม่ใช่ผู้บริหารขาซิ่งไม่ใช่พ่อบ้านตีนผีรุ่น Premium ก็ถือว่ามีเรี่ยวแรงที่เพียงพอนะครับความแตกต่างเนี่ยถ้าเป็นตอนอยู่ในโหมด Standard หรือโหมด Normal เนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงล่างของรุ่น Premium เนี่ยแอบจะมีความ firm มากกว่านิดๆซึ่งมันก็ ฟังดูประหลาดดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ Performance All Wheel Drive นะซึ่งเป็นรุ่นสมรรถนะสูงกว่าเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมี setting ช่วงล่างที่แข็งกว่าหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็เซตมาแบบนี้อาจจะเพราะว่า ในรุ่น Performance All Wheel Drive เนี่ยเขาสามารถปรับนะความหนืดของโช้คอัพได้เพราะฉะนั้น range การ setting นะครับโช้คอัพกับสปริงเนี่ยก็อาจจะทำให้มันกว้างๆไปนะอยากนุ่มก็นุ่มสุดไปเลยอยากแข็งขึ้นมาก็สามารถทำได้แต่ในรุ่นนี้เนี่ยปรับอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเหมือนเขาก็พยายามเซตช่วงล่างค่า standard ค่ากลางเนี่ยให้มันพอดีพอดีซึ่งผลที่ออกมานะครับก็ไม่แย่นะ ใครที่ไม่ได้เน้นซิ่งขับเรื่อยๆทั่วๆไปเนี่ยผมว่าช่วงล่างของ Premium ก็ไม่แย่เลยนะครับ นอกจากนี้ด้านอื่นๆในแง่ของการขับขี่ผมว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากมายอะไรนักระบบเบรกแป้นเบรกเซตมาคล้ายกันนะครับน้ำหนักพวงมาลัยที่ปรับได้2ระดับความหนืดนะความไวของอัตราทดพวงมาลัยผมว่าคล้ายๆกันเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเลยเอาละหลังจากนี้ก็ได้เวลา กระโดดขึ้นไปลองนั่งเบาะหลังนะไปนั่งทำตัวเป็นผู้บริหารเป็นบอสเป็นเหล่าบอส ลองดูว่าความสบายของเบาะหลังเนี่ยจะเป็นยังไงนะสำหรับ Denza D9 ย้ายขึ้นมานั่งเบาะหลังนะครับคันนี้เป็นรุ่น Premium เนาะ อภินันทนาการโชเฟอร์นะครับจาก พี่บอลนะฮะไรบัสเตอร์มาดูที่นั่งเบาะหลังกันบ้างนะว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างเริ่มจากนี่แผงควบคุม controller นะครับเป็นหน้าจอแท็บเล็ตเล็กๆอยู่ที่พนักวางแขนตรงกลางนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ควบคุมชุดเครื่องเสียงเบาะนั่งเครื่องปรับอากาศนะครับไฟแสงสว่างมีตู้เย็นมาให้ด้วยนะครับโอ้โห นี่แล้วก็สามารถเปิดปิดนะตัวม่านบังแดดของ Sunroof ได้นะครับ เราจะเข้ามาดูที่ฟังก์ชันเบาะนั่งซึ่งเป็นฟังก์ชันหลักกันก่อนนะครับนี่สังเกตได้ว่าก็จะสามารถปรับในหลายส่วนของเบาะนั่งได้เริ่มจากที่รองขา ออโตมานนะครับสามารถปรับได้ ปรับเลื่อนเบาะแถวหลังให้ถอยลงไป นะครับได้พื้นที่ legroom มากสุดเนี่ย ประมาณไหนประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับเบาะนั่งแถวที่2แล้วก็ถ้าสมมติเราปรับออโตมานขึ้นมาสุดนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ถามว่า legroom นะครับพอยกขาขึ้นมาวางแบบนี้เนี่ยนะเหลือเยอะไหมมันก็เยอะแหละ ถ้าเทียบกับรถทั่วๆไป แต่ถามว่ามันเพียงพอที่จะให้ยืดขาไปจนสุดไหมมันก็อาจจะยังนะครับขาเนี่ยเห็นไหมตรงเท้าผมเนี่ยมันอาจจะติดเบาะนั่งคู่หน้าสักนิดหนึ่งนะตัวพนักพิงหลังสามารถปรับเอนได้นะโอบกระชับร่างกายกำลังดีนะครับ พนักวางแขนที่อยู่ด้านข้างของเบาะเนี่ยก็มีขนาดใหญ่โตนะแล้วก็จุดแตกต่างนะครับของเบาะนั่งสำหรับรุ่น Premium แล้วก็ Performance เนี่ยก็จะอยู่ที่วัสดุของหนังที่หุ้มอยู่ตรงกลางเบาะเนี่ยถ้าเป็นรุ่นPerformance มันจะเป็นหนัง Nappa นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Premium เนี่ยจะเป็นหนังแท้ธรรมดา ถามว่า ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไหมผมว่าเท่าที่ลองดูแบบคร่าวๆเนี่ยต่างกันไม่เยอะนะครับ แม้ว่าจะเป็นหนังแท้ในรุ่น Premium ไม่ใช่ Nappa เนี่ยก็ยังถือว่าให้สัมผัสที่ดีอยู่นะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมีมาให้อย่างเช่นม่านบังแดดนะครับด้านข้างนี่ปิดใส่แบบนี้ นี่ ด้านบนมีไฟส่องสว่างมีมือจับมาให้ แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะให้เพิ่มเติมมาถ้ามีโอกาสนะใน model year ถัดๆไปก็คือม่านบังแดดสำหรับที่นั่งแถวที่3เนี่ยผมว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีมาให้ นะแล้วก็นอกจากนี้นี่ มีถาด เป็นถาดวางของนะ บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมที่วางเท้าอยู่สูงจังไม่ใช่นะ อ่ะโดยรวมการนั่งโดยสารอยู่แถวที่ 2 ของ Denza D9 เนี่ยก็ให้ความรู้สึกว่าโอ้ ราวกับนั่งอยู่ชั้นธุรกิจชั้น First Class ของเครื่องบินนะเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆที่มีมาให้รวมถึงรูปทรงของเบาะนั่งเนี่ยก็ถือว่านั่งสบาย มีอุปกรณ์มาให้ครบ ในแง่ของการตอบสนองช่วงล่างด้านหลังถ้าเป็นโหมด Standard เทียบกันระหว่าง Premium กับ Performance เนี่ยผมว่า ผมชอบความรู้สึกของช่วงล่างรุ่น Premium มากกว่า เพราะว่าไออาการโยนตัวในระนาบขึ้นลงเนี่ยมันก็จะมีอยู่พอๆกัน แต่อาการให้ตัวของช่วงล่างในระนาบซ้ายขวาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะนิ่งกว่าทำให้นั่งแล้วเกิดอาการเวียนหัวน้อยกว่านะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ performance เนี่ยเขาปรับช่วงล่างเป็นสปอร์ตปุ๊บเนี่ยอ่ะโอเคละนะมันก็จะ firm ขึ้น ซึ่งในรุ่น Premium เนี่ยก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นเบาะนั่งที่อ่ะ ไว้ใจได้เรื่องความสบายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอาจจะยังไม่ชอบนิดนึงเนี่ยก็คือการปรับเบาะด้วยหน้าจอแท็บเล็ตตรงนี้ผมว่ามันมีอาการ delay นิดนึงเนี่ยสมมุติว่าผมจะลอง ปรับ อัตโตมานนะครับ ลงมาปุ๊บ ฟึบเนี่ยเห็นไหม ปล่อยปุ๊บ หลังจากที่ปล่อยปุ๊บอ่ะมันจะยัง delay อยู่ประมาณครึ่งวิ เพราะฉะนั้นมันอาจจะ ปรับได้ยังไม่ได้ละเอียดตรงใจมากเท่าที่ควรนะครับ อาจจะต้องกะเกณฑ์กันดีๆสำหรับ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานนะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยพอเทียบกันกับคู่แข่งนะผมว่า MPV ไฟฟ้าจากจีนรุ่นอื่นๆ ที่ให้สวิตช์มาเป็นสวิตช์ไฟฟ้าแบบเป็นสวิตช์ physical อ่ะผมว่าเขาปรับได้ง่ายกว่าสะดวกกว่า แต่อย่างอันเนี้ยอ่ะโอเคละมันก็ดูเรียบๆดีนะครับ หน้าจอไม่ใช้งานก็ปิดไป จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเบาะนั่งแถวที่ 2 ของ Denza D9 เมื่อเทียบกันกับคู่แข่งก็คืออ่ะเบาะนั่งแถวที่2เนี่ยเป็นแบบ captain seat ก็จริง แต่เขาพยายามย้ายตัวเบาะเนี่ยมาอยู่ชิดนะครับฝั่งด้านนอกของตัวรถ ซึ่งมันก็จะเหลือพื้นที่ตรงกลางของเบาะนั่งทั้งสองฝั่งนะตรงนี้เนี่ยสำหรับบ้านไหนที่มีสมาชิกนะครับ ที่ต้องนั่งเบาะแถว 3 ก็สามารถเดินเข้าออกได้โดยไม่ต้องปรับเบาะเอนมาข้างหน้านะแล้วก็บริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะมีถาดเพิ่มมาให้อีก 1 อัน เอาไว้วางของชิ้นเล็ก ๆ หรือว่าพวก แก้วน้ำอัดลมต่างๆ แก้วกาแฟก็สามารถวางได้นะ แต่ว่าช่องเนี่ยจะเล็กนิดหนึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกันกับเบาะนั่งของ Zeekr 009 หรือว่า XPeng X9 เนี่ยอ่ะ เบาะตรงนี้มันจะติดกันไม่สามารถแบบ walk through ผ่านเข้าไปแถวที่ 3 ได้ โดยรวมสำหรับการขับขี่แล้วก็นั่งโดยสารใน Denza D9 ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกันแบบคร่าวๆนะระหว่างคู่แข่งเนี่ย สำหรับ Zeekr 009รายนั้นก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของความแพรวๆของสีพันสันพางต่างๆ Ambient Light ต่างๆ ที่เอามาตกแต่งภายในห้องโดยสาร ด้านข้างของแผงประตูตรงนี้ก็จะมีหน้าจอที่ ปรับได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาปรับระบบเครื่องปรับอากาศต่างๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าของ Zeekr 009 เนี่ยด้วยความที่ตัวรถเขากว้างประมาณแบบ 2 เมตรกว่าๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้รู้สึกว่าความกว้างระหว่างแผงประตูด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันจะกว้างกว่านิดๆแต่ว่าอาจจะต้องแลกกับหลังคาที่เตี้ยนิดนึงเมื่อเทียบกับ Denza D9 นะส่วนของ XPeng X9 นะก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของตัวเบาะนั่งที่สามารถแบบปรับเป็น Zero Gravity ได้ ซึ่งจะบอกว่าของ D9 เนี่ยก็มีมาให้เหมือนกัน แต่ผมลองปรับดูแล้ว มันยังไม่ใช่ Zero Gravity แบบเต็มรูปแบบอะคือพอปรับเบาะเป็น Zero Gravity เนี่ยนะครับมันยังรู้สึกถึงแรงที่กดลงบนลำตัวของเราอยู่ ยังไม่ได้แบบให้ feel แบบนั่งลอยๆ เหมือน XPeng นะครับ แล้วถามว่า Denza D9 มีจุดเด่นด้านไหนล่ะ ในแง่ของการนั่งโดยสารนะครับ ก็ต้องบอกว่าอ่ะนี่อย่างที่บอกไปคือเบาะนั่งมีพื้นที่ให้เดินไปทางด้านหลังได้ มี หน้าจอแท็บเล็ตมาให้ ซึ่งก็สามารถปรับได้หลากหลายฟังก์ชันในจุดเดียวนะ แต่ว่าอาจจะใช้งานยากนิดนึง เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะถูกซ่อนลงไปลึกๆๆๆลงไปนะครับ ไม่ได้แบบกด ทีเดียวแล้วได้เลยนะ อาจจะต้องแบบเปิดหน้าจอขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเข้าฟังก์ชันย่อย ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แน่นอนว่าพอ Denza Reve นะครับทำตลาดรุ่นเริ่มต้น Denza D9 Premium ให้ต่ำกว่า 2 ล้านได้เนี่ยก็ถือว่าเป็น จุดเด่นจุดใหญ่เลยล่ะ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มองหา MPV ระดับราคาประมาณ 2 ล้านนะครับ คันนี้ก็ดูคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่พอสมควรนะแล้วถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ตกลงปรงใจแล้วว่าฉันจะเลือก Denza D9 แต่นะครับยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปจบกับรุ่นย่อยไหน เอาอย่างนี้สรุปให้สั้นๆนะครับ ถ้าคุณเป็น พ่อบ้านผู้บริหารที่ ชื่นชอบการขับรถนะครับขับรถเร็วอยากได้ช่วงล่างที่นุ่มได้ firm ด้วยนะครับมีโช้คอัพปรับได้ด้วยไฟฟ้าอ่ะรุ่นท็อปตอบโจทย์ แต่สำหรับใครก็ตามที่คิดว่า เฮ้ย ออปชันอย่างผ้าบุหลังคาที่เป็นหนังกลับ เบาะนั่ง Nappa หน้าจอ Head Up Display นะครับระบบช่วยเตือนการชนแล้วก็ช่วยเบรกทางด้านหน้าที่เป็น มุมฉากแบบนี้นะครับที่อาจจะโดนตัดออกไป แต่ว่ายังคงมีระบบ ADAS อื่นๆมาให้อยู่ ถ้าคุณมองว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตหรือว่าการใช้งานของคุณนะครับ การไม่มีแล้วก็จ่ายเงินถูกลงราวๆ700,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าสำหรับรุ่น Premium ส่วนตัวนะครับชอบ setting ของรถในภาพรวมนะแล้วก็ออปชันกับราคาที่พอมานั่งคิดในแง่ของเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยผมว่ามันดูคุ้มเงินมากกว่านะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ HeadlightMag Clip ทดลองขับทดลองนั่ง Denza D9 นะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะพอ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหา MPV ขุมพลังไฟฟ้าในกลุ่มนี้อยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากจะขอแนะนำให้ทุกท่านนะครับ หาโอกาสไปชมรถคันจริงไปทดลองขับกันก่อน เพราะว่าเชื่อว่าพอเป็นรถครอบครัวแล้วเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยอยากจะให้มาทั้งจาก คนขับคนนั่งนะครับ คุณพ่อบ้านก็อาจจะต้องพาลูกๆ พาภรรยาไปนั่งดูก่อนนะบางทีเนี่ยนะครับ ถูกใจเราแต่ไม่ถูกใจเมียไม่ถูกใจลูกเนี่ยก็อาจจะสร้างความปวดหัวในระยะยาวได้นะเพราะฉะนั้นก็ลองไป ทดลองขับไปลองนั่งดูก่อนนะโดยเฉพาะในงาน Motor Expo 2024 ที่จะถึงนี้เนี่ยก็มีการจัดแสดงรถยนต์ครบทุกรุ่นนะครับทั้งที่เปิดตัวไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้เปิดราคาหรือคันที่อาจจะเพิ่งมาในงานนั้นเลยสดๆร้อนๆก็ มีให้ชมกันสำหรับวันนี้ผมคิวยุทธวิชัยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ